โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมสำหรับ If Talk ตอนที่ 2 ในวันนี้นะครับผมเป็นหัวข้อที่ว่าถ้าอาซูล่าเป็นผู้ชายจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ต่างคนก็ต่างสันนิษฐานกันไปนะครับผมตั้งแต่ความสัมพันธ์ของนางกับซูโก้เนี่ยจะเปลี่ยนไปไปจนถึงขนาดที่ว่าจะเก่งกว่าเดิมเลยนะครับผมและเช่นเดิมครับผมก่อนดูคลิปนี้ควรดูทุกอย่างมาก่อนแล้วนะครับผมเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ความเป็นไปได้ที่อาจจะนึกออกมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเราไปดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่าว่าถ้าซูล่าเป็นผู้ชายเนี่ยพวกเขาคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จาก member ของเราครับผมคุณธัญพรนะครับเส้นเรื่องหลักเนี่ยไม่น่าเปลี่ยนเพศไม่ส่งผลต่อตัวละครซูโก้คงจะเหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆไทลีกับเมย์เนี่ยอาจจะไม่ร่วมทีม นับว่าตรงประเด็นมากครับผมเพราะว่าอซูล่าเนี่ยได้รู้จักกับทั้งสองนะครับที่สถาบันศึกษานารีหลวงนั่นเองไม่แน่ว่าในไทม์ไลน์นี้เนี่ยอาจจะลุยเดี่ยวก็ได้นะ ต่อไปครับผมโอซอนโอ๊ตนะครับกับเนทบอกว่าก็คงคล้ายๆกันกับกรณีของไอโรกับโอไซแหละก็คือพี่น้องตีกันตามท้องเรื่องนะครับแบบที่เคยเป็นกันมานานอยู่แล้วนะครับผม คุณณัฐมนนะครับบอกว่าซูโก้เนี่ยจะโดนพ่อมองว่าไร้ค่ามากกว่าเดิมเพราะภูมิใจในอซูล่าชายนอกจากนั้นซูโก้อาจจะไม่ได้รับการไว้ชีวิตอาจจะไม่รอดจากการท้าประลองกับพ่อหรือต่อให้รอดก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆไม่ได้รับคำสั่งให้ไปตามหาอวตารซูโก้อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแองเลย เอาอย่างนี้ก่อนครับผมต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยครับผมที่ซูโก้เนี่ยโดนให้ไปโดนอัคนีไคตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาไปพูดกลางที่ประชุมสงครามต่างหากครับไม่เกี่ยวกับความภูมิใจหรือไม่ภูมิใจในตัวอซูล่าเลยครับผมยังไงซะโอไซนะครับก็โปรดปรานอซูล่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผลของอัคนีไคก็จะเหมือนเดิมและเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับซูโก้เลยก็เป็นได้นะครับ คุณบุตรนะครับผมบอกว่าผมคิดว่าน่าจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็น่าจะบ้าหนักกว่าเดิมซูโก้ไม่น่าจะชนะได้ตอนดาวหางโซซินแล้วก็ต้องสู้กับอวตารในที่สุดประเด็นนี้นับว่าน่าสนใจมากนะครับผมแข็งแกร่งขึ้นบ้าหนักกว่าเดิมแต่เปลี่ยนไปด้วยอะไรเพราะอะไรกัน คุณวราดลนะครับบอกว่าอาจจะเป็นแบบว่าพี่น้องสนิทกันมากกว่าเดิมก็ได้เพราะเป็นผู้ชายด้วยกันนะครับเหมือนพี่ชายเข้าใจน้องชายอะไรอย่างนี้พี่สาวเข้าใจน้องสาวอะไรทำนองนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้เพื่อนสาวสองคนเข้าร่วมทีมเป็นพี่น้องร่วมสู้กันนั่นเองอาจจะเป็นไปได้ครับผมแต่เราต้องมาดูสาเหตุกันลึกๆนะครับว่าทำไมถึงจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้คุณรอยมัสแตงนะครับผมถ้าสังคมเป็นแบบเดิมยังไงนิสัยก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความแข็งแกร่งน่าสนใจนะครับผมถึงขนาดที่ว่าซูโก้เนี่ยสู้ไม่ได้ด้วยแต่ด้วยสาเหตุอะไรกัน ก่อนที่เราจะไปฟังข้อสันนิษฐานของผมทั้งหมดนะครับเรามาทบทวนกันสักเล็กน้อยดีกว่าถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องและมีผลกับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เริ่มจากข้อแรกเลยครับผม สิ่งที่หลายคนคิดกันคงจะเป็นหัวข้อของเรื่องเพศที่เปลี่ยนไป มันมีผลกับบัลลังก์หรือว่าศักดิ์ใดๆของอซูล่าหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่มีครับ ประเทศอัคคีนะครับผมมีความเท่าเทียมเรื่องเพศกันมาอย่างช้านานนะครับ มีทั้งทหารชาย ทหารหญิง Fire Lord ชาย และหญิง ไม่ว่าเพศไหนก็สามารถประกอบอาชีพต่างๆได้อย่างอิสระ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเฮรัน หรือแม้แต่รันกิสองทหารยศสูงนะครับแห่งตระกูลเซนาคา ที่มีทั้งฐานะทางการเมือง อิทธิพลในกองทัพ และยังเป็นถึงสหายอวตารด้วย จะสังเกตเห็นนะครับผมว่าตลอดเส้นเรื่องที่เดินมาเนี่ยไม่มีใครเหยียดนะครับหรือว่าพูดอะไรที่ผิดแปลกเรื่องเพศของทั้งสองคนเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมให้ระลึกเอาไว้เสมอว่า ไม่ว่าอสุราจะเป็นชายหรือผู้หญิงภายในประเทศอัคคีเนี่ยเธอก็ยังจะสามารถที่จะครองราชย์และมียศศักดิ์และฐานะได้ตามปกติครับผม เรื่องที่2นะครับคือเรื่องของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบัลลังก์ของประเทศอัคคีนะครับผมเป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วครับว่าตั้งแต่สมัยขุนศึกก่อนรวมเกาะอัคคีเนี่ยจนถึงตอนที่รวมอำนาจไปที่ Fire Lord ได้นะครับบัลลังก์เนี่ยมันสั่นคลอนตลอดมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงอำนาจกันแข่งขันกันระหว่างขุนนางนะครับตระกูลต่างๆ ดูสงครามดอกซึบากิโบตันเป็นตัวอย่างก็ได้ครับแชริวสร้างเรื่องไว้นะครับแชจินมาสานต่อปะทะกับโซริวเล่นสงครามการเมืองกันไปนะครับแม่หญิงซูลานแม่หญิงฮัวโซเคโอโซซาวอนนะครับตีกันจนจบที่โซริวได้ในที่สุด และรวมอำนาจเอาไว้ที่กษัตริย์ได้นะครับโอไซกับไอโรนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะบอกก็คือการแย่งชิงบัลลังก์เนี่ยมันมีมานานแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์หรือไม่ก็ตามนะครับขอแค่เป็นขุนนางก็สามารถเป็นได้ถึง Fire Lord และ Fire Lady ได้เสมอครับ เรื่องที่3นะครับคือความผิดปกติทางจิตของอซูล่านะครับหลังจากสงคราม100 ปีนะครับซึ่งเรื่องเพศเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมีผลนะครับผมจำสาเหตุกันได้ไหมครับว่าเกิดจากอะไร อซูล่าเติบโตขึ้นมาในสภาพแบบไหนแล้วอะไรกันที่เป็นสาเหตุแห่งความป่วยทางจิตที่เกิดขึ้น แต่เดิมแล้วนะครับอาซูล่าเนี่ยถูกชุบเลี้ยงมาอย่างดีนะครับภายใต้การดูแลของโอไซด้วยการฉายแววตั้งแต่เด็กทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นลูกคนโปรดของพ่อไปเลยและถูกวางไว้ในฐานะทายาทผู้สืบต่อบัลลังก์ เธอฉลาดหลักแหลมเรียนเก่งแต่มีปมเดียวอยู่ในใจของเธอครับ คือเธอไม่ได้รับความรักจากแม่เลยเพราะเออร์ซ่าเนี่ยเอาแต่โอซูโก้อยู่ตลอดทำให้อาซูล่านะครับต้องคอยเรียกร้องความสนใจจากแม่เสมอและด้วยการ idolize พ่อของตัวเองนะครับผมเธอถึงขั้นที่ว่าไม่เรียกอซูลอนว่า Fire Lord แต่ถามว่าเรียกแค่ปู่ไม่ได้เหรอนั่นแสดงถึงความคิดที่โตกว่าเด็กทั่วไปและคิดว่าพ่อของเธอจะเป็น Fire Lord ที่ดีกว่าได้แน่นอน แถมยังตราหน้าไอโรว่าเป็นคนขี้แพ้ไหนจากการพูดข่มขู่ซูโก้เผาตุ๊กตาของไอโรทิ้งเป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติสำหรับเด็กทั่วไปอย่างแน่นอนครับ มีความเป็นไปได้ว่าอาการป่วยอาจแฝงอยู่ในจิตใจตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนั่นเองอาการเริ่มมาออกหนักๆนะครับผมเข้าตอนที่เมย์กับไทลีเนี่ยหักหลังนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นจะสังเกตได้ว่าเธอไม่ได้หลักแหลมและแม่นยำเหมือนตอนแรกเริ่มหวาดกลัวกังวลและไล่คนใกล้ตัวเนี่ยออกไปหมดเลยคนแล้วคนเล่าเมื่อโอไซแต่งตั้งให้เธอเป็น Fire Lord ได้อย่างง่ายๆเธอกลับรู้สึกโดนดูถูกถูกกดลงไปให้ต่ำเหมือนกับซูโก้ ตัดผมนอนไม่หลับจนตาคล้ำเพราะกลัวว่าใครจะมาลอบสังหารเริ่มเห็นภาพหลอนของเออร์ซ่าที่แสดงท่าทางสงสารลูกสาวเธอเจ็บปวดและร้องไห้ออกมา จิตใจผิดปกติอย่างสมบูรณ์หลังจากพ่ายแพ้ให้กับคาทาร่านั่นเองหลังจากนั้นก็ไปตามอ่านกันใน comic ต่อครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป สำหรับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่ออซูล่าเป็นผู้ชายคือ อซูล่าจะก้าวร้าวมากกว่าเดิมครับ aggressive ขึ้นทั้งนี้ตามผลวิจัยที่ผมไปศึกษาแล้วก็ไล่อ่านมาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องเพศเดียวกันผลระบุไว้ว่าพี่น้องเพศหญิงมักมีการชิงดีชิงเด่นการแข่งขันมากกว่าเพศชายในขณะที่เพศชายนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าคือพฤติกรรมด้านความรุนแรงนั่นเองอาจทำให้เกิดการทำร้ายร่างกายกันมากกว่าทำร้ายจิตใจเหมือนที่อซูล่าทำต่อซูโก้ในขณะเป็นผู้หญิง ชีวิตวัยเด็กของซูโก้จะทุกข์ทรมานมากกว่าเดิมเป็นแน่ซึ่งตัวแปรที่ส่งผลให้เกิดเหตุดังกล่าวไม่ได้มาจากตัวโอไซแต่อย่างใดครับโอไซอาจจะผิดจริงที่ละเลยและดูถูกลูกชายคนแรกที่ไม่ได้เรื่องตามที่ตัวเองต้องการแต่การต้องให้ทายาทที่เหมาะสมมาสืบทอดบัลลังก์นั้นมันก็ไม่ผิดเหมือนกันที่จะโปรดปรานอซูล่าเป็นพิเศษซึ่งตรงนี้ผู้ที่เป็นตัวแปรและส่งผลสำคัญต่อจิตใจของอซูล่ามากกว่าคือเออร์ซ่าครับที่สร้างปมในใจตรงนี้ขึ้นมาและด้วยความ violence ในพี่น้องผู้ชายอาจจะเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้นมากกว่าแค่แกล้งกันเฉยๆ ซูโก้อาจถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าทีนี้เรามาดูทีมของอซูล่ากันบ้างดีกว่าสมมุติต่อไปว่าให้เนื้อเรื่องเดินตามไทม์ไลน์หลัก ผมว่าอซูล่าก็น่าจะฉายเดี่ยวเพราะตัวนางมีความมั่นใจสูงอยู่แล้วยิ่งทำให้ผู้ติดตามและทหารรอบๆนั้นย่อมมีความยำเกรงและปฏิบัติตามอย่างปฏิเสธไม่ได้เป็นที่รู้กันดีว่าโอไซให้อซูล่าได้ศึกษาในระดับสูงสุดเธอรู้ถึงการเมืองยุทธวิธีรบการวางแผนกลยุทธ์ทุกอย่างของทุกประเทศเธอสามารถวางแผนได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้อย่างเมย์และไทลี แผนนี้คงจะสำเร็จลงไปได้ดีที่บอยลิงร็อกก็เช่นกันเธอจะไม่ถูกหักหลังจนเสียสติไปส่วนหนึ่งแต่ผลสุดท้ายอาการจะไปออกหนักจริงๆตอนที่โดนลดค่าลงไปเท่ากับซูโก้เธอจะรุนแรงยิ่งขึ้นตอนเป็นผู้หญิงอาจจะแค่ไล่ตะเพิดไปแต่พอเป็นผู้ชายอาจถึงขั้นทำร้ายร่างกายคนอื่นโดยที่ไม่มีเหตุผลควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เห็นภาพหลอนหนักเรื่องทรงผมผมขอไม่พูดถึงแล้วกันครับ และเมื่อถึงอัคนีคายฉากสุดท้ายเพื่อชิงบัลลังก์จุดจบที่ทุกคนไม่อยากจะคิดถึงก็น่าจะเกิดขึ้นถึงแม้จะเสียสติขนาดไหนก็ตามแต่พลังดิบเธอก็มากอยู่ดี อาจจะสังหารได้ทั้งคาทาร่าและพี่ชายตัวเองแบบเลือดเย็นด้วย ผมเชื่อว่าอซูล่ามีพลังที่ไม่เหมือนใครและยากที่จะหาใครเทียบ เอาจริงๆถ้าคาทาร่าไม่ได้น้ำตรงนั้นไว้ก็คงจะสู้ไม่ได้เหมือนกัน Water Bender ต้องใช้ปริมาณน้ำเข้าสู้แต่ Fire Bender สร้างไฟใช้เองได้จะมากขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเอง ไฟขนาดอซูล่าเนี่ยอาจจะเผาวังอัคคีวอดไปทั้งหลังเลยก็ได้หรือแม้แต่สลัดหลุดตอนที่โดนแช่แข็ง ลมหายใจมังกรน่ะแค่หายใจเองนะ และพอทราบว่าโอไซแพ้ให้กับอวตาร แน่นอนว่าเธอต้องรีบตามมาสานต่อ เพราะดาวหางกำลังจะผ่านไป เพลิงของเธอจะร้อนกว่าคนไหนๆในยุคนี้ และแองไม่เคยปะทะกับอสุร่าใต้ดาวหาง ไม่แน่ว่าแองอาจจะรับไม่ไหว ด้วยความบ้าคลั่งเกินควบคุมของเจ้าชายอสุร่าคนนี้ ถ้าไม่ยอมปลิดชีพลง ก็คงจะโดนสังหารไปด้วยแน่ๆ ถ้าได้ครองราชย์เป็น Fire Lord ได้จริงๆ ก็คงจะโหดเหี้ยม ไม่แพ้พ่อตัวเองเลย สรุปง่ายๆก็คือ เธอจะกลายเป็นโอไซที่แข็งแกร่งกว่า โหดเหี้ยมกว่า น่าเกรงขามกว่า อาจจะเรียกได้ว่าเป็น Fire Lord ที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ อีกส่วนสำคัญก็คือ ในเมื่อเมย์กับไทลีไม่ได้มีส่วนร่วมกับสงครามร้อยปี หรือรู้จักกับอสุล่า นักรบ KYOSHI จะไม่ได้รับการสอนบล็อกชีจากไทลี และการที่ซูโก้ไม่ได้เจอเมย์อาจจะเลิกคบจินแทนก็เป็นได้ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นแค่ทฤษฎีนะครับผม ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ด้านล่างได้เต็มที่เลยครับผมสำหรับหัวข้อต่อไปจะเป็นอะไร คอมเมนต์กันเอาไว้ได้ครับ เผื่อว่าน่าสนใจผมจะหยิบยกมาพูดกัน ถ้าชอบก็ฝากไลค์ แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ